สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับคุณครูเปรี้ยวอีกตามเคยนะคะ เด็กๆคะช่วงกิจกรรมแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆคะเตรียมใบงานพร้อมกันหรือยังคะ เอาใบงานไว้กับข้างๆตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันทีละวิชาค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันที่วิชาแรกเลยนะคะ วิชาที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะว่าเราทำถึงหน้าไหนแล้วนะคะ เปิดหรือยัง เปิดแล้วนะ เปิดแล้วค่ะ นี่เลย หน้านี้เลยนะคะ เขาบอกว่า หน้านี้มันจะมีตัวพยัญชนะใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอค่ะ กากบาททับพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนกันนะคะ ดูซิมันมีกี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า มีอยู่ด้วยกัน ห้า ช่องค่ะ แต่แต่ละช่องนั้นพยัญชนะก็จะไม่เหมือนกัน เด็กๆลองฟังนะคะว่าให้ทำยังไงนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ดูนะ ตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คำที่ออกเสียงเหมือนกันนะคะ ตัวแรก นอหนูอ่านว่า นอ ใช่ไหมคะ บอใบไม้อ่านว่า บอ ต่อไป วอแหวน อ่านว่า วอ ต่อไป นอเนน อ่านว่า นอ อ่าเด็กๆคิดว่าพยัญชนะตัวไหนที่ออกเสียงเหมือนกันคะ วอแหวนหรือเปล่า บอใบไม้ไหมคะ หรือว่านอหนูคะ อ่านอหนูกับอะไรคะ นอหนูกับนอเนนใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใช้ดินสอค่ะ กากบาททับตัวนอหนูแล้วก็นอเนนนะคะ ที่ออกเสียงเหมือนกัน ต่อไปข้อที่สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆลองทำเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ เขียนชื่อด้วยนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าเป็นของใครนะคะ เขียนชื่อแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะเรามาเริ่มที่วิชาที่สองกันเลยนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเปิดไปพร้อมๆกับครูเปรี้ยวนะคะ ว่าวันนี้เราทำกันถึงหน้าไหนแล้ว นี่เลยค่ะ หน้านี้ค่ะ ดูสิ มันจะมีทั้งรูปภาพแล้วก็พยัญชนะนะคะ อันนี้แต่ละช่องเนี่ยพยัญชนะก็จะไม่เหมือนกัน และรูปภาพก็จะไม่เหมือนกัน เอ๊ะ เขาให้เด็กๆทำอะไรนะ ติ๊กตอก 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 อ๋อ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ วงกลมค่ะ วงกลมพยัญชนะที่เข้ากับนี่ เป็นชื่อตัวแรกของรูปภาพนั้นๆนะคะ อย่างเช่น นี่ รูปภาพอะไรเอ่ย แมวนั่นเองค่ะ แมวเนี่ย ออกเสียง D หรือว่า C คะเด็กๆคะ อ่า เป็นตัว C เด็กๆก็ใช้ดินสอค่ะ วงกลมตัว C นะคะ ต่อไปค่ะ นี่ รูปภาพอะไรคะ ยีราฟค่ะ ยีราฟต้องเป็นอะไร F หรือว่า G คะเด็กๆคะ แหม ต้องเป็น G นั่นเองค่ะ เด็กๆก็วงกลมคำตัว G นะคะ ต่อไป นี่รูปอะไรเอ่ย กบอบอบนะคะ กบอบอบต้องเป็นตัว F หรือว่าตัว T คะเด็กๆคะ อ่า กบต้องเป็นตัว F นะคะ ต่อไปเด็กๆลองทำทุกช่องดูนะคะ ลองทำเสร็จแล้วก็นี่เลยระบายสีด้วย ระบายสีด้วยนะคะ แล้วก็เขียนชื่อถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยนะคะค่ะ ต่อไปวิชาสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ถามก่อนนิดเดียวค่ะ วันนี้สนุกสนุกนะคะ นี่เลย หน้านี้เลยค่ะ ดูสิ มันมีรูปภาพ แต่ว่ารูปภาพแต่ละภาพนั้น ขนาดเป็นยังไง ไม่เท่ากันค่ะ ฉะนั้นเขาบอกว่าวันนี้นะ เขาบอกว่าแต่ละข้อนะคะ นี่ภาพที่มีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ ให้เด็กๆระบายสีด้วยสีน้ำเงินค่ะ นี่ภาพที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ทุกรูปภาพเลย ขนาดใหญ่ที่สุดให้ระบายสีด้วยสีน้ำเงินค่ะ ต่อไป ภาพที่มีขนาดกลางค่ะ ไม่ใหญ่เกิน ไม่เล็กเกิน อยู่ระหว่างกลางค่ะ ให้ระบายสีด้วยสีชมพูนะคะ ต่อไป ภาพที่เล็กที่สุดค่ะ ให้ระบายสีด้วยสีเขียวนะคะ เด็กๆลองดูนะคะ ดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ ปลาตัวแรกมีขนาดเป็นยังไง ใหญ่ใช่ไหมคะ ต้องระบายสีอะไรเอ่ย สีน้ำเงินค่ะ ต้องเอาสีน้ำเงินมาระบายสีปลาตัวที่หนึ่ง แล้วก็ปลาตัวที่สองค่ะ เป็นขนาดเท่าไหร่คะ อ่า ขนาดปานปานกลางนะคะ ต้องระบายสีด้วยสีชมพูค่ะ เอาสีชมพูมาระบายสี ต่อไป ปลาตัวสุดท้ายเป็นปลาขนาดเล็กค่ะ ต้องใช้สีเขียวระบายนะคะ ต่อไปภาพที่นี่ภาพที่สอง สาม แล้วก็สี่ เด็กๆลองทำดูนะคะ ลองระบายสีตามคำสั่งข้างบน แล้วก็ข้างล่างค่ะ เขียนชื่อถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมแบบฝึกหัดของครูเปรี้ยววันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเด็กๆลองดูนะคะว่าเราจะได้ทำหน้าไหนกันบ้างนะคะ ทั้ง สาม วิชานะคะสำหรับวันนี้ครูเปรี้ยวขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ